เย้ มาสนุกกับ KitKat กันดีกว่าเพื่อนๆ
ห้องนี้ผีหล่อบอกต่อด้วยนะ โบ๊ทเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีที่เข้ามาเรียนต่อชั้นมัธยมปลายในตัวอำเภอ เขาจึงได้เช่าหอพักที่ราคาไม่แพงมากนักเพื่อพักอาศัยอยู่ตัวคนเดียว ในช่วงที่ต้องขนของย้ายเข้ามาพักในห้องพักนั้น โบ๊ทก็ต้องแปลกใจ เพราะคนแถวนั้นต่างก็มองเขาแปลกๆและก็ซุบซิบนินทา ซึ่งโบ๊ทก็ไม่รู้สาเหตุว่าคนเหล่านั้นพูดถึงเขาเรื่องอะไรกันแน่ แต่มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดี หลังจากที่โบ๊ทได้จัดแจงเก็บข้าวของเป็นที่เรียบร้อย เขานั้นก็ได้ผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนล้า ในคืนแรกนี้นั้น โบ๊ทได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายกับว่ามีคนมารื้อค้นข้าวของภายในห้องของเขา แต่โบ๊ทนั้นก็เหนื่อยล้ามากเกินไป ทำให้เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาดูได้ เขานั้นได้แต่นอนฟังเสียงนี้ไปแล้วก็หลับไป โดยที่เขาไม่รู้สึกตัว หลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วในตอนเช้า โบ๊ทก็ได้เห็นว่าห้องของเขาในตอนนี้นั้นมันก็ดูปกติดี ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นแต่อย่างใด ซึ่งโบ๊ทนั้นก็ได้แต่แปลกใจ เพราะเขาได้ยินเสียงมันดังภายในห้องของเขาจริงๆ ทีแรกเขายังคิดว่าน่าจะมีคนงัดแงะเข้ามาภายในห้องอยู่เลย แน่นอนว่าเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โบ๊ทก็ได้แต่งตัวและไปเรียนตามปกติ หลังจากที่เรียนเสร็จ โบ๊ทก็ได้กลับมาที่ห้อง และก็ได้นอนเล่นอยู่บนเตียง จนเขานั้นหลับไปโดยไม่รู้สึกตัว และในวันนี้โบ๊ทก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเสียงแบบเดิมอีกแล้ว เหมือนกับว่ามีคนกำลังรื้อค้นข้าวของภายในห้องของเขา มันเป็นเสียงรื้อค้นแน่ๆ โบ๊ทจึงรีบลุกพรวดขึ้นมา พร้อมกับหันไปมองที่ต้นทางของเสียงนั้น ก่อนที่เขาจะเห็นร่างของชายคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆรื้อค้นข้าวของอยู่ภายในห้องของเขา แม้ในตอนแรกโบ๊ทจะตกใจอยู่บ้าง แต่เขาก็ตั้งสติได้ และได้ตะโกนถามออกไป เฮ้ย มึงเป็นใครวะ ร่างของชายคนนั้นหยุดรื้อค้นข้าวของ ก่อนที่เขาจะค่อยๆหันหน้ามามองที่โบ๊ท ชายคนนั้นค่อยๆหันหน้ามาอย่างช้าๆ โบ๊ทใจสั่นระรัวด้วยความระทึก เพราะเขาคิดว่าใบหน้าของชายคนนี้นั้น มันจะต้องน่ากลัวและสยดสยองมาก แต่เมื่อชายคนนี้ได้หันหน้ามา โบ๊ทกลับรู้สึกหัวใจหวั่นไหว เพราะชายคนนี้นั้น หน้าตาช่างหล่อเหลาเกินกว่าที่จะบรรยาย ความหล่อของเขานี้นั้นมันราวกับว่าเขาได้หลุดออกมาจากซีรีส์เกาหลี ในขณะที่โบ๊ทกำลังเคลิบเคลิ้มอยู่ในภวังค์ชายคนนั้นก็ยิ้มกริ่มออกมาก่อนที่เขาจะค่อยๆก้าวเดินเข้ามาหาโบ๊ทอย่างช้าๆและเมื่อชายแปลกหน้าคนนั้นก้าวเดินเข้ามาใกล้โบ๊ทเขาก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพอดี ใช่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นั้นมันเป็นแค่ความฝันของโบ๊ทเท่านั้นเอง โอ้ความฝันอะไรกันนี่มันช่างชวนหลงไหลใจเกเรขนาดนี้ แม้ว่าโบ๊ทจะคิดหนักมากเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่โบ๊ทนั้นก็ต้องเดินทางไปเรียนในตอนเช้า เขาจึงได้ออกเดินทางไปโรงเรียน และโบ๊ทก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องในช่วงเวลาเย็นของวันนี้ หลังจากที่กลับมาแล้วโบ๊ทนั้นก็รีบล้มตัวลงนอนที่เตียงด้วยความรีบร้อน เขานั้นอยากจะรีบหลับและก็ฝันถึงชายหนุ่มรูปหล่อคนนั้นเพื่อความฟินแบบสุดขีดของเขา และเมื่อโบ๊ทได้หลับตาลงชายหนุ่มหล่อคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าของโบ๊ทอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัวภาพที่เห็นนี้มันคือภาพที่เกิดขึ้นต่อจากภาพเมื่อคืนที่เขาได้ฝันถึงชายหนุ่มคนนั้น ชายคนนั้นได้เดินเข้ามาโอบกอดและจูบโบ๊ทอย่างเร่าร้อน ซึ่งโบ๊ทนั้นก็เด้งสู้ลิ้นของชายคนนั้นเช่นกัน ทั้งคู่จูบแลกลิ้นกันอย่างเมามัน ก่อนที่ชายรูปหล่อคนนั้นจะดันร่างของโบ๊ทให้เขาลงไปนอนที่เตียง ชายรูปหล่อจับโบ๊ทกดลงที่เตียง เขาซุกไซรุกเร้าตามซอกคอของโบ๊ทอย่างเร่าร้อนนี่มันช่างเร้าอารมณ์สุดๆไปเลย โบ๊ทนั้นไม่อาจที่จะขัดขืนได้เพราะเขาก็เคลิบเคลิ้ม ชายหล่อคนนั้นรุกเร้าเข้ามาเรื่อยๆ ในขณะที่เขานั้นถอดเสื้อผ้าของโบ๊ทออกจนร่างเปลือยเปล่า เขาก็ได้ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกด้วยเช่นกันชายหล่อโผล่เข้าไปหาโบ๊ทและกำลังจะจัดหนักจัดเต็มให้กับโบ๊ทแต่แล้วเขานั้นก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าอีกแล้วโอ้นี่มันอะไรกันคนกำลังจะได้ฟินแท้ๆทำไมมันต้องมาตื่นช่วงสำคัญแบบนี้ซะได้ โบ๊ทถึงกับเซ็งเป็ดและหัวเสียเขานั้นได้แต่คิดว่าทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยจะฟินมันก็ฟินไม่สุดสักทีแต่โบ๊ทก็ยังสงสัยว่าชายหนุ่มหน้าหล่อที่เขาได้พบเจอในความฝันนั้นเขาคือใครกันแน่และเขาเกี่ยวข้องอะไรกับห้องพักห้องนี้ที่โบ๊ทนั้นได้เช่าอยู่แต่ที่แน่ๆที่โบ๊ทรู้ก็คือ ชายรูปหล่อคนนี้เขาน่าจะเป็นผีแน่นอน ในวันต่อมาซึ่งก็เป็นวันหยุด โบ๊ทจึงได้ไปสืบหาข้อมูลที่เกี่ยวกับห้องเช่าที่เขาได้เช่าพักอยู่ และก็ได้พูดคุยกับชาวบ้าน ซึ่งก็เป็นป้าหาบเร่แผงลอยขายขนมจีน ป้าแกได้เล่าให้โบ๊ทฟังว่า ในหอพักที่โบ๊ทอยู่นั้น เมื่อ 4-5 ปีก่อน เคยมีชายหนุ่มหน้าตาดีที่เป็นกลุ่มชายรักชาย ได้เข้ามาพักอยู่กับแฟนหนุ่ม และแฟนหนุ่มของเขาก็ได้ทิ้งไป ชายคนนั้นจึงได้กินยานอนหลับเกินขนาด และในวันเดียวกัน แฟนหนุ่มที่ได้ทิ้งไปนั้น เขาได้กลับมาที่ห้องนี้เพื่อที่จะเก็บข้าวของที่เหลือ แต่แล้วเขาก็ได้พบชายหนุ่มซึ่งก็เป็นอดีตแฟนของเขาเป็นร่างไร้วิญญาณซะแล้ว แน่นอนว่าโบ๊ทนั้น เขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องที่ได้รับฟังนี้เลย เพราะชายหนุ่มหรือผีหนุ่มคนนั้นช่างหน้าตาดีเหลือเกิน ซึ่งเรื่องของชายหนุ่มคนนี้ก็ได้ทำให้โบ๊ทรู้สึกสงสารเขาเป็นอย่างมาก ที่ต้องดับลมหายใจของตัวเอง เพื่อคนที่ไม่ได้รักเขาอย่างจริงจัง หลังจากที่โบ๊ทได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาก็รีบเดินทางกลับไปที่ห้องพักของเขา โบ๊ทรีบเข้านอนในทันที ทั้งที่ช่วงเวลานี้มันยังเป็นช่วงบ่ายๆอยู่ หลังจากที่โบ๊ทนอนไปได้สักพัก เขาก็เห็นร่างของชายคนนั้นมาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าของเขาอีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์นั้นมันก็ต่อจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เลย ชายหนุ่มรุกเร้าเข้ามาหาโบ๊ทในร่างที่เปลือยเปล่า จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้สานต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน และในครั้งนี้โบ๊ทเขาก็ได้สมใจอยาก เพราะชายหนุ่มรูปหล่อคนนี้ ได้จัดหนักจัดเต็มอย่างเต็มที่เต็มใจ แบบที่โบ๊ทนั้นต้องการ จนเขานั้นฟินตัวสั่นสะท้านไปเลย โอ้โห นี่มันสวรรค์ชัดๆ ตอนแรกๆก็นึกว่าจะโดนผีหลอก แต่นี่มันกลับเป็นผีที่หล่อและโดนใจ โดนกาย โดนมันไปซะแทบทั้งตัวทุกจุดจนรู้สึกตื่นเต้น ในค่ำคืนนี้ มันช่างเป็นค่ำคืนที่เร่าร้อนและไม่รู้ลืมสำหรับโบ๊ท หลังจากคืนนั้นผ่านพ้นไป โบ๊ทก็ไม่เคยที่จะกลับหอพักของเขาช้าอีกเลย แม้แต่วันเดียว เพราะเขานั้นอยากจะรีบกลับมาหลับนอน ให้ตัวเองได้หลับฝันถึงชายหนุ่มรูปหล่อ หรือผีหนุ่มรูปหล่อ เร้าใจคนนั้น ให้เขามาจัดหนักจัดเต็มอย่างสุดเหวี่ยงในห้องแห่งนี้ จนไม่รู้ลืม ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นั้น ก็ได้เกิดขึ้นกับโบ๊ทเป็นเวลานานแสนนาน จนเขาแทบไม่อยากจะย้ายออกจากหอพักนี้เลยทีเดียวล่ะ
เย้ มาสนุกกับ KitKat กันดีกว่าเพื่อนๆ